มาสัมพุทธเจ้า ให้พวกเราทั้งหลาย รู้กายคือ เอาจิตไว้ในกาย ในร่างกายของเรา ก็เพื่อ บ่ให้เราส่งใจออกนอก การที่ส่งใจออกนอกก็หมายถึงว่า เราคิดเรื่องของคนอื่น คำว่าเรื่องของคนอื่นก็ทุกอย่างหรือสิ่งภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสภายนอก ลูกหลานสลึงคานบ้านช่องห้องหอเรือนซานสถานที่ สิ่งของ เพราะเหตุความคิด จิตปรุงแต่งขึ้นเพราะ เหตุแห่งการที่เราได้มองเห็น พอใจ บ่พอใจ นั่นคือว่าความพอใจก็เอิ้นว่าเวทนา พระพุทธเจ้า ชื่อมันให้ชื่อมันว่าเวทนา พอใจเสวยอารมณ์ความพอใจเสวยอารมณ์ความบ่พอใจเอิ้นก็ว่าเวทนาทุกขเวทนาสุขเวทนา พอตาเฮานี่ล่ะ พอหูเฮาได้ยินเสียงเสียงพอใจเสียงบ่พอใจนั่นก็เอิ้นว่าเวทนา ข้อการที่เฮาได้กินดังได้กิน พอใจบ่พอใจ เอิ้นว่าเวทนา พอการสัมผัส กับความเย็นร้อนอ่อนแข็งของกาย นี่ ร้อนนักหนาวนักเย็นนักอุ่นนัก แข็งกระด้างเกินไปหยาบ ละเอียดนุ่มอ่อนเอียงต่างๆเหล่านี้ พวกเหล่านี้ ถ้า มีความพอใจมันก็เป็นตัณหา ความทะเยอทะยานเป็นอุปทานอยากให้มีอยากให้เป็นปรุงแต่ง ถ้ามีความปรุงแต่งอยากจะให้มีเป็นอีกได้อีก สิ่งนี้มันเป็นปกติ นี่คือกลไก ของร่างกายที่มีอยู่ แท้ที่จริงแล้ว ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเรื่องกายก็สอนเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เวลาเราเอิ้นว่าปฏิบัติ เอิ้นว่าปฏิบัตินี่เราก็พยายามสำรวม เอาจิตไป รู้กายเจ้าของกายโยกกายคลอนกายนั่งตีงเคลื่อนไหว สมมตินั่งพับเพียบนั่งสมาธิ บางเทื่อเราดูลมหายใจดูลมหายใจ บางคนมันยากในการสิรู้ลมหายใจทั้งสามฐาน คือลมกระทบ ปลายจมูก ผ่านทรวงอกลงมาลมลงไปฮอดท้อง มันดูยากเราก็ดูเอาแค่ฐานเดียวซะก่อน ถ้ารู้ฐานลมกระทบดังก่อน อีกสองฐานนั้นมันก็สิรู้ตาม หรือรู้ปลายลมก่อนดังเส้นหายใจเข้าให้ เอาจิตไปจับที่ท้อง จับที่ท้องปุ้งท้องแวบ หรือเหนือสะดือ หรือหัวผา ข้างนอก ต่อไปขยับเข้าไปข้างในข้างนอกก็คือมันปรุงแบบกระทบ สัมผัสวัตถุข้างนอก เอาเข้าไปทางใน ถ้าลงไปข้างในเราจะเห็นความสว่างอยู่ข้างใน ถ้าจิตสงบความสว่างจะเห็นลมไหล ออกไหลเข้า ถ้าตามลมเข้าไปก็จะเห็นลม ไหลออกไหลเข้าเป็นบุญ มีความสว่างโพลงอยู่ภายใน แต่คันเรารู้สัมผัสภายนอกรู้สัมผัสปรุงแบบซื่อๆก็ตั้งศูนย์ไว้หั้น ตัวนี้ก็เพียงแต่รู้รู้ในกาย การเฮ็ดจั่งซี้ จิตเรา พยายามตั้ง ความรู้สึก รู้เมื่ออยู่ในคิงในกายเราตลอด จิตเราก็สิบ่ซับสายไปสู่ทางอื่น แม้นไปเราก็พยายามละมัน หรือผู้บางคนเอิ้นว่าเฮ็ดยากลำบากก็หายใจเข้าลองหยุดลมหายใจซะก่อนเบาๆ มันสิเห็นว่าท้องเรานี่มันตึง จั่งค่อยๆปล่อยออกเห็นว่าท้องนี่ลดลงแวบลงแวบลง หายใจเข้าหยุดหยุดไปซะก่อนเพื่อเราสร้างสติสัมปชัญญะ คือว่าปัญญาคนบ่คือกันผู้ฉลาดมีสติปัญญาดีก็บ่ได้ยาก แต่ผู้บ่ฉลาดมีสติปัญญาบ่ดีต้องสร้างเอาให้จักหน่อย บ่ได้ผิด เฮ็ดเพื่อทำเพื่อ สร้าง หายใจเข้าแล้วก็หยุดเบาๆประคองไว้ประคองความรู้สึกไว้ รู้เมื่อรู้เมื่อ จั่งค่อยปล่อยลมเบาๆออก เห็นท้องแวบลง เห็นท้องตึงขึ้นปุงขึ้น ลาจั่งเอาความรู้สึกเข้าไปไว้ทางในในกลางใน ในกลางในก็คือนึกถึงว่า อ่าเอาเสือกขนานกัน ระหว่าง อ่าสะดือเนื้อสะดือหน่อยหนึ่งดึงไปข้างหลัง แต่ก็ เอาอีกเส้นหนึ่ง ดึงจาก ส่วงข้างซ้ายไปอีกข้างขวา เสือกไปสัมผัสขนานกันนั่นเอาตรงนั้นเอิ้นว่าเป็นกลางทำความรู้สึกไว้ตรงนั้น หายใจจับความรู้สึกหันเบาๆ หายใจไปจับความรู้สึกหันเบาๆเอาความรู้สึกตั้งหันเบาๆ ที่แรกรู้ลมหายใจกระทบผ่านลงไปแล้วก็ เอาความรู้สึกจับเบาๆค่อยๆเฮาสิค่อยเห็นลมลงไปหยุดปั๊บ เบาๆ ถ้าเราเฮ็ดโดนๆมันก็สิมีความสว่าง เบาโตเบากายเบาอยู่ภายใน นั่งไปถามว่าปวดแข้งปวดขาว่าเออก็ปวดอยู่ธรรมดาแต่ว่ามันบ่ทำให้ใจเราหงุดหงิด บางคนสิว่าขาน้อยนั่งมันคือปวดขาแท้ นั่งบ่ได้บ่แม่น เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปก็แฮ่งปวดทรมาน ถ้าจิตเราไปจับอยู่ตรงที่เว้านี่เบาๆอยู่เส้นขนานกันเบาๆมันจะเกิดความสว่างคอยขยายขึ้นขยายขึ้น โพ่ง ความปวดนั้นมันก็รู้อยู่ปวดแต่ว่า มันบ่รำคาญใจ คือมันบ่ทำให้จิตใจเราหุนหวยจิตใจเราอึดอัดรำคาญ ปฏิฆะ บ่เกิดมันก็รู้อยู่ ถ้าเราทนบ่ได้จริงๆเราก็ขยับขยับเขยื้อนแต่ก็ ค่อยๆประคองจับ จุดตรงนั้นเบาๆอยู่กลางๆค่อยๆสิรู้ถึงกายทั้งหมด ดังที่แนะนำเรื่องการฝึกดูกาย ถ้ารู้กายแล้วก็เอาจิตจับไว้คือว่าเบาๆก็สิเบาเย็น แล้วมันก็สิแผ่ความเย็นออกมา เฮ็ดจั่งซี้ จะนั่งได้ตัวตรงงาม เบาๆ ถ้าทำความรู้สึก แผ่ออกมาสู่กายทั้งเบิด ก็จะนำหน้านำตานำหัวนำคิงได้ยินเสียงภายนอกชัดเจน ใหม่ๆเรียงยิ่งได้ยินชัดแต่ มันบ่รำคาญเสียงนั้น เสียงมดแมงแตงเต่าเสียงดังเสียงจักจั่นเสียงพัดลมเสียงหมู่พวกแปมกายเสียง คนไปมาได้ยินหมดแต่มันบ่รำคาญ จิตสิได้ยินความละเอียดมันเป็นความละเอียดบ่ตกใจ ใหม่ๆอาจจะตกใจคันตกใจตรงนั้นมันก็สิเป็น ขนคิงเลิบเยิบหยาบ หรือบางครั้งตกใจมันสิมีแสงพากเหมือนกับมันสปาร์ก คือกันกับอยู่ในตาเรามีแสงพากออกมา ลางเที่ยสัมผัสจั่งซั้นคันเราค่อยล้อมมันก็สิสะดุ้งกายสะดุ้งเฮือกคันมีเสียง มาแต่ว่าคันเราค่อยๆประคองบัด หูได้ยินชัดตาได้ยินชัดร่างกายเห็นชัดเบิดคุอย่าง จะบ่รำคาญในเสียงได้ยินเสียงชัดเจน แต่บ่รำคาญ ใจเรามันสิมีความนุ่ม ก็สิรู้สึกว่าใจเจ้าของนุ่มนุ่มสบาย กายอยู่จั่งใดตรงหรือบ่ตรงรู้เบิดทุกส่วน นี่ เมื่อจิตอยู่ในกายจั่งซี้นานๆเข้า ถ้าเราอยากพัก เอาเข้าไปก็คือ เอาจิตเข้าไปลึกเข้าไป อ่า ในเส้นขนานที่เว้านั้น ตั้งไว้จิตดีๆ ค่อยๆเบาๆ มันสิมีความสว่าง เราก็เอาจิตเข้าไปในความสว่าง เรื่องๆนั้น หรือ ถ้าเอาพุทธานุสติควบก็ นึกว่าพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง นึกเห็นพุทธรูปว่าพุทธรูปนั่งอยู่ตรงจุดกลางนั้น คิดพิจารณาน้อมนึกเอาพุทธรูปไปนั่งหั้น เราก็นั่งมองดู พุทธรูป แล้วก็ค่อยใสขึ้นใส เราก็ เอาจิตจ้องจับอยู่ในเสียงนั้น เราบ่สนใจ ถ้าบ่สนใจในเสียงภายนอกภายในเสียงกระทบ จักหน่อย หูเราก็สิ บ่รับ บ่รับเสียงภายนอก บ่สัมผัส มันก็สิมีอารมณ์อันเดียวอันเอก แม้แต่คำภาวนาก็จะหายไป จะมีความรู้ เป็นอารมณ์อันเอก สว่างอยู่ภายใน อันนี้เป็นการฝึก อ่า ฝึกรู้ลมหายใจและตั้งจิตไว้ในกาย แล้วก็น้อมนำเอา พุทธานุสติกับพุทธรูปเข้าไป หรือผู้คนบ่เอาพุทธรูปก็ ตั้งขนานไว้นานๆมันก็สิเกิดแสงสว่าง เหมือนกับลูกแก้วใสๆดวงน้อยๆขึ้นก่อน เราก็ มองดูคอยประคอง ประคองจิตเบาๆ เฮ็ดจิตให้เบาๆสบายๆนุ่มๆ บ่ให้บังคับ บ่ให้บีบเต้น บ่ให้กดเกร็ง บ่ให้เพ่ง ถ้าเพ่งมันสิหาย เมื่อแสงสว่างปรากฏขึ้นกันเพ่งอยากมองเบิ่งจั่งซี้ มันก็สิหาย เพิ่นจึงให้พยายามประคองทำจิตให้เบาๆสบายสบายนุ่มๆ มันสิค่อยใสขึ้น ใจเราก็ม่วน เอาเว้าง่ายว่าม่วน มีความสุข อิ่มเอิบ ซาบซ่านทั่วสะพางร่างกาย ถามว่าปวดแข้งปวดขาบ่ก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อจิตเราบ่ได้เข้าไปสู่ลึก จิตอยู่ในระดับที่รู้ทุกอย่าง มันจะรู้เวทนาความเจ็บความปวดนี่ พระพุทธเจ้าให้ศึกษา ข้อนี้คือให้ศึกษา เอาเวทนามันเกิดขึ้นความเจ็บความเย็นร้อนอ่อนแข็งได้ยินมา พอใจบ่พอใจอารมณ์เป็นกลางๆ เฮาสิตามรู้ รู้เมื่อคิงตลอด รู้เมื่อใจเจ้าของ ว่ามันเกิดสัมผัสแล้ว เฮาพอใจหรือบ่พอใจ ใจเฮานิ่ง ใจเฮายังอยู่ในอารมณ์เดียวบ่ ถ้าใจเฮาบ่ กระซับกระส่ายก็ถือว่าอารมณ์ของใจน่ะมันตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ควรตั้ง ฐานของกายของจิต โดยจิตเฮาบ่กระซับกระส่าย นี่เพิ่นเอิ้นว่าการฝึก เพื่อให้จิตใจเฮา มีฐานตั้ง ที่ตั้งของกาย ที่ตั้งของจิต ที่ตั้ง เพื่อให้เกิดความมั่นคงให้มีสมาธิเกิดพละกำลัง อันนี้ก็เป็นการว่า ฝึกเจ้าของ เฮาเฮ็ดตามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงแนะนำหลายๆอย่างก็เพื่อหลายๆคน ผู้เพิ่นมีบุญบารมีหลายเพิ่นเฮ็ดบ่ยาก แต่ว่าเฮาคนบุญน้อยก็ต้องให้เฮ็ดหลายวิธีหลายแบบเพื่อสิตะล่อมจิตเอิ้นว่า ตะล่อมจิตให้อยู่ในกาย ใหม่ๆมันก็สิ หลุดไปบ้างเฮาก็ดึงมันเข้ามาใหม่ๆหลุดไปก็ดึงมา ข้อสำคัญบ่ละความเพียรบ่ขี้คร้าน ขยันรู้ให้ทัน สักวันมันก็สิจิตมันก็สิอยู่ในอารมณ์ที่เฮาตั้งต้องเรียนรู้และให้เข้าใจจำได้วิธีจำวิธีการปฏิบัติให้ได้ เฮาจั่งสิเฮ็ดถูกถ้าจำบ่ได้เฮาไปเฮ็ดมันก็เฮ็ดจั่งนี้ก็ได้ส่ำนี้ไปเฮ็ดเทื่อหน้าประเทศอีกแนวใหม่เฮ็ดเทื่อหน้าประเทศไปใหม่ ถ้าบ่มีฐานที่ตั้งไว้คือจั่งซี้ นั่งไปก็นั่งไปเรื่อยๆนั่งไปซื่อๆใหม่ๆก็สิสงบอยู่โดนไปบัดสิจิตมันสิถอนมาบ่สงบ นั่งใหม่ๆสงบเบิดทุกคน โดนไปจิตถอนบ่สงบบาดก็สิว่าโอ้ยนั่งบ่คือเก่าบ่เป็นคือเก่าอันนั้นเพราะเฮาบ่มีฐาน เฮาถิ่มฐานบ่มีฐานที่ตั้ง มันก็เลยทำให้จิตเฮากระสับกระส่าย ตัวนี้สำคัญผู้ปฏิบัติ